สวัสดีครับ 1000 STORY มาแล้วนะครับติดตามกันต่อครับกับสามก๊กตอนที่34แล้วนะครับในตอนที่34นี้ไปติดตามสถานการณ์ของซุนกวนซึ่งล่าสุดก็ได้ไปตีเมืองกังแฮครับแล้วก็ได้กำเหลงเป็นทหารเอกด้วยขณะที่กำเหลงเองนี่นะครับก็อาสาไปตีเมืองตองง้อครับสถานการณ์เป็นยังไงไปติดตามกันในสามก๊กตอนที่34ครับ
อยู่มาวันหนึ่ง ขงเบ้งจึงว่าแก่เล่าปี่ว่า บัดนี้โจโฉขุดสระใหญ่ไว้สระหนึ่ง ชื่อว่าเหียนหมูตี้อยู่ในเมืองกิจิ๋ว ซ้อมหัดทหารทั้งปวงให้ชำนิชำนาญในการเรือ เห็นจะยกไปตีเมืองกังตังเป็นมั่นคงอยู่แล้ว ขอให้ท่านแต่งคนไปสืบราชการที่เมืองกังตัง ว่าจะรู้จัดแจงบ้านเมืองพรักพร้อมอยู่แล้วหรือไม่ เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็เห็นด้วย จึงแต่งคนให้ไปสืบที่เมืองกังตัง ฝ่ายซุนกวนมีน้ำใจโอบอ้อมอารีต่ออาณาประชาราษฎรทั้งปวง จึงสร้างตึกใหญ่ตึกหนึ่งไว้เป็นที่พำนักแก่อาณาประชาราษฎรทั้งปวงอันมีสุขทุกข์ ตั้งให้เกายงเตียวเหียนเป็นผู้ใหญ่สำหรับรับรองผู้มีปัญญาและซ่องสุมเกลี้ยกล่อมผู้คนทั้งปวงได้เป็นอันมาก และขอดเต็กชาวเมืองห้อยเข เหยียมจุ้นชาวเมืองเพ้งเสีย ชีจ๋องชาวเมืองไพกวน เทียเป๋งชาวเมืองยีหลำ จีห้วนลกเจ๊กและเตียวอุ่นนั้นชาวเมืองตองง้อ เล่งทองกับงอซันเป็นชาวเมืองห้อยเข9 คนนี้ซุนกวนตั้งไว้เป็นที่ปรึกษา และลิบองชาวเมืองยีเอ๋งลกซุ่นชาวเมืองตองง้อชีเซ้งชาวเมืองหลงเสียพัวเจี้ยงชาวเมืองตองกุนเต็งอ๋องชาวเมืองโลกัง5 คนนี้ซุนกวนตั้งให้เป็นนายทหาร และเมื่อครั้งพระเจ้าเฮียนเต้เสวยราชสมบัติได้7 ปีนั้น โจโฉจัดแจงทหารไปตีเมืองอ้วนเสี้ยว จึงได้มีหนังสือไปถึงซุนกวนเป็นใจความว่าให้ส่งบุตรมาถวายพระเจ้าเฮียนเต้ให้ทำราชการในเมืองหลวงเป็นความชอบ ขณะนั้นซุนกวนจึงปรึกษากับมารดา มารดาจึงให้หาเตียวเจียวกับจิวยี่2 คนเข้ามาปรึกษาตามที่มีหนังสือไปนั้น เตียวเจียวจึงว่าซึ่งโจโฉให้มีหนังสือมาทั้งนี้ก็ตามประเพณีบ้านเมืองอย่างธรรมเนียมแต่ก่อน ครั้นจะไม่ส่งบุตรท่านไปทำราชการในเมืองหลวงก็จะผิดด้วยขนบธรรมเนียมโจโฉก็จะมีใจพยาบาท จะยกทัพมาทำอันตรายแก่เรา ฝ่ายเรากำลังน้อยเห็นจะสู้ไม่ได้ จิวยี่ได้ยินเตียวเจียวว่าดังนั้น จึงว่าแก่ซุนกวนว่า ทุกวันนี้ตัวท่านก็ได้เป็นใหญ่ในเมืองกังตัง มีเมืองใหญ่ขึ้นถึง6 หัวเมืองทหารก็พรักพร้อมมีความรักใคร่ท่าน อันหนึ่งเสบียงก็มั่งคั่งบริบูรณ์อยู่ และจะคิดย่อท้อกลัวโจโฉนั้นหาควรไม่ แม้ว่าท่านส่งบุตรไปก็เหมือนเอาบุตรไปเป็นคนจำนำไว้ เบื้องหน้าไปจะได้รับความเดือดร้อนเป็นอันมาก ขอท่านอย่าได้ส่งไปเลย ถึงแม้ว่าโจโฉจะยกกองทัพมาตีเมืองเราก็จะสู้กันจนกว่าจะสิ้นความคิด ฝ่ายนางงอฮูหยินผู้เป็นมารดา และซุนกวนได้ฟังจิวยี่ว่าดังนั้นก็เห็นชอบด้วย จึงว่าแก่คนถือหนังสือว่า ซึ่งโจโฉจะให้ส่งบุตรไปนั้นจะส่งไปไม่ได้ ท่านเร่งกลับไปแจ้งแก่โจโฉเถิด ครั้นคนถือหนังสือกลับมาแจ้งโจโฉ โจโฉโกรธจึงจัดแจงกองทัพจะยกไปตีเมืองกังตัง พอกองทัพฝ่ายเหนือยกลงมาตีเมืองฮูโตก็รบพุ่งติดพันกันอยู่ จึงยังไม่ได้ยกทัพไปตีเมืองกังตัง และต้องงดมาตั้งแต่ครั้งนั้น ครั้นรุ่งขึ้นปีใหม่เป็นเดือน12ซุนกวนจึงยกกองทัพเรือไปตีหองจอ ได้รบพุ่งกันในท้องทะเลเป็นสามารถ หองจอต้านทานไม่ได้ก็แตกเข้าเมืองเล่งโฉ ทหารซุนกวนก็ลงเรือเร็วไล่ตามเข้าไปถึงปากคลองเมืองกังแฮ กำเหลงเป็นทหารหองจอก็รบต้านทานไว้ แล้วก็ยิงเกาทันมาถูกเล่งโฉตาย เล่งทองผู้บุตรอายุ15ปีมีกำลังสามารถเข้มแข็งก็เข้าชิงเอาศพเล่งโฉบิดา ขณะนั้นลมว่าวพัดลงหนัก กองทัพเรือซุนกวนจะฝ่าไปไม่ได้ก็ให้ถอยกองทัพกลับเข้ามาในเมือง ฝ่ายซุนเซียงน้องซุนกวนซึ่งไปกินเมืองตันเอียงนั้น มีใจหยาบช้าเสพสุราร้ายกาจนักไม่ได้ปราณีแก่ขุนนางทั้งปวงและทำโทษตีโบยต่างๆ อีหลำกับไต้อ้วนผู้เป็นปลัดมีใจขึงโกรธเจ็บแค้น จึงไปคบคิดกับเปียหองซึ่งเป็นคนสนิทของซุนเซียงคิดจะฆ่าซุนเซียงเสีย ครั้นอยู่มาถึงกำหนดเข้าปีใหม่เป็นประเพณีขุนนางทั้งปวงจะเข้ามาคำนับ ซุนเซียงจึงให้แต่งโต๊ะที่จะเลี้ยงขุนนาง นางชีฮูหยินซึ่งเป็นภรรยาซุนเซียงนั้นรู้ในการเสี่ยงทายว่าร้ายและดี จึงเสี่ยงทายดูก็แจ้งว่า เวลาเช้าพรุ่งนี้สามีจะเคราะห์ร้ายหนัก จึงว่าแก่ซุนเซียงว่า เวลาเช้าท่านจะออกเลี้ยงโต๊ะขุนนางที่ศาลากลางเหมือนอย่างทุกครั้งนั้นท่านอย่าได้ออกไปเลยเคราะห์ร้ายนักอยู่ ซุนเซียงได้ฟังดังนั้นก็ไม่เชื่อ ถึงเวลาเช้าก็ออกไปเลี้ยงขุนนางณศาลากลาง ครั้นขุนนางคำนับกินโต๊ะแล้วต่างคนต่างไป ซุนเซียงก็กลับเข้ามาพอถึงประตูจะเข้าไปข้างใน เปียนหองคนสนิทซึ่งเดินมาจากข้างหลังเห็นซุนเซียงประมาทไม่ได้ระวังตัวก็ชักดาบซึ่งซ่อนมานั้นฟันซุนเซียงล้มลงตายอยู่กับประตู อิหลำกับไต้อ้วนจึงกลับจับเปียนหอง ว่าเป็นขบฏทำร้ายแก่ซุนเซียงให้เอาไปฆ่าเสีย แล้วก็เก็บเอาข้าวของทรัพย์สิน และสมบัติของซุนเซียงรวมไว้ แล้วอิหลำก็ให้หานางชีฮูหยินมา บอกว่าบัดนี้เปียนหองคิดไม่ชอบเป็นขบฏฆ่าสามีท่านแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้แก้แค้นแทนท่าน ให้เอาเปียนหองไปฆ่าเสียแล้ว ตัวท่านเป็นผู้หญิงควรจะปฏิบัติตามเรา แม้ไม่ยอมเป็นภรรยาเราเราก็จะฆ่าเสีย นางชีฮูหยินจึงทำกลอุบายตอบว่า ตัวข้าพเจ้าเป็นหญิงหาสามีไม่ได้เป็นที่คนทั้งปวงดูหมิ่น ซึ่งท่านเมตตาจะเลี้ยงข้าพเจ้าเป็นภรรยานั้นก็ควรอยู่แล้ว แต่ทว่าผัวข้าพเจ้าตายใหม่ใจยังไม่ปกติขอท่านได้งดก่อน ข้าพเจ้าจะแต่งโต๊ะเซ่นไหว้สามีตามประเพณีแล้วจะปฏิบัติตามท่าน อิหลำได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีนักก็กลับไปที่อยู่ นางชีฮูหยิน จึงให้คนลอบออกไปหาซุนโกเปาเอ๋งซึ่งเป็นคนเก่าของซุนเซียงเข้ามาแล้วก็ร้องไห้แล้วบอกว่า บัดนี้อิหลำไต้อ้วนสองคนนี้คิดอ่านให้เปียนหองฆ่าซุนเซียงถึงแก่ความตาย แล้วก็เก็บเอาทรัพย์สินสิ่งของทั้งปวงไว้เป็นประโยชน์ส่วนตัว แล้วมิหนำซ้ำจะมาข่มเหงเอาตัวเราไปเป็นภรรยาอีกเล่า บัดนี้เราจะทำเป็นว่ากล่าวอ้อนวอน ไม่ให้ขัดใจ และตัวท่านทั้งสองเป็นที่รักใคร่ไว้วางใจ จงได้อนุเคราะห์แก่เราเหมือนเอ็นดูซุนเซียงผู้ตายให้มีหนังสือไปบอกถึงซุนกวนผู้พี่ให้แจ้งเหตุผลนี้ด้วย และเราก็จะคิดอ่านเพทุบายฆ่าอิหลำไต้อ้วนสองคนนี้เสียให้ได้ ซุนโกเปาเองได้ฟังดังนั้นก็ตอบว่า ข้าพเจ้านี้เป็นข้าเก่าของซุนเซียง ซุนเซียงได้เอ็นดูกรุณาหาคุณที่สุดไม่ได้ ครั้นรู้ว่าอิหลำไต้อ้วนทำร้ายแก่สามีท่าน ก็คิดจะแก้แค้นแทนคุณอยู่ แล้วก็ลาออกมาจากที่อยู่ จึงแต่งหนังสือตามเหตุผลทั้งปวงให้คนถือไปแจ้งแก่ซุนกวน ครั้นรุ่งขึ้นวันหนึ่ง นางชีฮูหยินให้หาซุนโกเปาเอ๋งเข้ามาแอบอยู่ริมเตียงนอน จึงแต่งโต๊ะเซ่นไหว้สามีตามประเพณีเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวทำกิริยาประดุจมีความยินดีที่จะได้สามีใหม่ ฝ่ายอิหลำครั้นแจ้งข่าวว่า นางชีฮูหยินแต่งโต๊ะเซ่นผีแล้วแต่งตัวคอยท่าอยู่ ครั้นเวลาค่ำนางชีฮูหยินจึงให้ไปเชิญอิหลำมากินโต๊ะแซงรินสุราให้เสพเมาแล้วก็ทำเป็นประหนึ่งรักใคร่ประคองตัวเข้าไปข้างใน แล้วซุนโกเปาเอ๋งก็ถอดดาบวิ่งมาฟันอิหลำถึงแก่ความตาย แล้วนางชีฮูหยินจึงให้คนไปบอกไต้อ้วนว่าวันนี้เป็นวันดีขอเชิญท่านไปกินโต๊ะ ไต้อ้วนสำคัญว่าจริงก็รีบมา ครั้นถึงประตูข้างในซุนโกเปาเอ๋งก็จับตัวข้าเสีย แล้วก็คุมทหารรีบไปจับบุตรภรรยาพรรคพวกอิหลำไต้อ้วนฟันเสียสิ้น นางชีฮูหยินก็ให้ตัดศีรษะอิหลำไต้อ้วนไปเส้นคำนับไว้ที่หน้าศพสามี ฝ่ายซุนกวนครั้นแจ้งในหนังสือก็มีความโกรธนักจึงยกทหารรีบมาเมืองตันเอียง แจ้งว่านางชีฮูหยินคิดฆ่าอิหลำไต้อ้วนแล้วก็มีความยินดี จึงตั้งให้ซุนโกเปาเอ๋งอยู่รักษาเมืองตันเอียง แล้วจัดแจงบ้านเมืองเสร็จแล้วก็รับนางชีฮูหยินเป็นผู้น้องสะใภ้ยกกลับคืนมาเมืองกังตัง แล้วตั้งให้จิวยี่เป็นนายกองใหญ่ บังคับว่ากล่าวทหารสำหรับเรือรบ 7,000 ลำ แต่นั้นอยู่เป็นปกติมาจนพระเจ้าเฮียนเต้เสวยราชสมบัติได้12 ปี ถึงเดือน12ข้างขึ้น นางงอฮูหยินผู้เป็นมารดาซุนกวนเป็นโรคป่วยหนัก จึงให้หาจิวยี่กับเตียวเจียวเข้ามาแล้วก็สั่งว่า แต่ก่อนเราเป็นชาวเมืองตองง้อ บิดามารดาตายเป็นกำพร้าเลี้ยงกันอยู่แต่พี่น้อง3 คน และมาได้ซุนเกียนเป็นสามีจนเกิดบุตร4 คน และเมื่อเราจะตั้งท้องซุนเซ็กบุตรหัวปีนั้นเราฝันเห็นว่า ดวงพระจันทร์อยู่ในครรภ์ และเมื่อซุนกวนจะเข้าท้องฝันเห็นว่าดวงพระอาทิตย์เข้ามาอยู่ในท้อง หมอทำนายว่าบุตรท่านทั้งสองนี้นานไปจะได้เป็นใหญ่ และซุนเซ็กก็อายุน้อยถึงแก่ความตายเสียก่อนเมื่อจะใกล้ตายก็มอบเมืองกังตังไว้แก่ซุนกวนผู้น้องให้เป็นเจ้าเมือง บัดนี้ตัวเราป่วยหนักเห็นจะคงไม่มีชีวิตอยู่จะลาท่านทั้งสองแล้ว แม้ว่าเราหาบุญไม่ท่านจงได้เอ็นดูช่วยอนุเคราะห์สั่งสอนซุนกวนสืบไป โดยความชอบอย่าทิ้งเสีย แล้วนางงอฮูหยินก็สั่งแก่ซุนกวนว่า แม้สืบไปเมื่อหน้าเจ้าจะทำการสิ่งใดจงปรึกษาหารือด้วยจิวยี่และเตียวเจียวซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีอย่าถือทิฐิมานะ จงคารวะนับถือท่านทั้งสองเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ อย่าได้ทำการตามอำเภอใจ นางงอกกไท่น้องเราผู้เป็นแม่น้าของเจ้านั้น ถ้าแม่ตายแล้วก็อย่าได้ละเมินเสียจงตั้งใจอุปถัมภ์บำรุงปฏิบัติรักษาดุจแม่ของตัวเอง อันหนึ่งน้องหญิงซึ่งร่วมบิดาของเจ้านั้นจงตั้งใจเลี้ยงรักษาไว้ให้เป็นปกติด้วย แม้จะให้มีสามีเจ้าจงพิเคราะห์ดูผู้ใดมีสติปัญญาก็ยกให้เป็นภรรยา ครั้นสั่งสอนซุนกวนแล้วนางงอฮูหยินก็สิ้นใจ ซุนกวนจึงแต่งการศพตามธรรมเนียม ครั้นเข้าปีใหม่เดือนสามข้างขึ้น ซุนกวนจึงปรึกษากับจิวยี่เตียวเจียวและนายทหารทั้งปวงว่า จะยกกองทัพไปตีหองจอเจ้าเมืองกังแฮ หวังจะได้แก้แค้นหองจอ ซึ่งได้รบพุ่งกับซุนเกียนบิดาเรา ในขณะนั้นปรึกษายังไม่ตกลงกันพอลิบองซึ่งไปอยู่รักษาด่านปากน้ำ เมืองลงจิ๋วมาบอกกับซุนกวนว่า บัดนี้ กำเหลงทหารหองจอ เข้ามาขอเกลี้ยกล่อมจะอยู่ทำราชการด้วยท่าน ข้าพเจ้าสืบดูรู้ว่ากำเหลงคนนี้อยู่ชายทะเลตำบลลิมกัง แต่ก่อนนั้นกิมเหลงคบพวกเพื่อนเป็นโจรเที่ยวตีชิงเรือลูกค้าวานิชอยู่ในท้องทะเล และพวกโจรทั้งนั้นก็เอาพรวนและกระดึงร้อยผูกกายทุกคนแล้วกำเหลงก็ให้เอาแพขบวนลายทองซึ่งตีได้ในเรือลูกค้าเมืองเสฉวนมาทำใบเรือ และลูกค้าวานิชเห็นเรือสำคัญดังนั้นก็กลัวไม่อาจที่จะต่อสู้ ครั้นอยู่มากำเหลงละความชั่วเสียจึงพาพวกเพื่อนไปอยู่กับเล่าเปียวเป็นหลายเดือน กำเหลงเห็นว่าเล่าเปียวเป็นคนมีความคิดน้อยจึงหนีข้ามอ่าวจะมาอยู่ด้วยท่าน พอพบหองจอกลางทาง หองจอว่ากล่าวเกลี้ยกล่อมกำเหลงไปไว้ด้วย เมื่อครั้งท่านยกเรือไปรบกับหองจอนั้นถ้าหองจอไม่ได้กำเหลงไว้เป็นกำลัง หองจอก็จะถึงแก่ความตาย หองจอไม่ได้ปูนบำเหน็จเลี้ยงดูกำเหลงให้ถึงขนาด แล้วซ้ำนินทาว่ากำเหลงเป็นโจร กำเหลงนั้นมีความน้อยใจคิดจะเอาใจออกห่างหองจอ ฝ่ายโซหุยซึ่งเป็นทหารหองจอเห็นกำเหลงเสียใจไม่สบายใจดังนั้นจึงเข้าไปว่าแก่หองจอว่า ขอให้ท่านเอาใจกำเหลงไว้ให้เป็นนายทหารอยู่ณเมืองเอียนกวน ซึ่งขึ้นแก่เมืองกังแฮนั้น หองจอก็ยอม โซหุยจึงพากำเหลงมากินโต๊ะแล้วก็บอกว่า เราช่วยว่ากล่าวเสนอความชอบให้ท่าน บัดนี้หองจอให้ท่านมาเป็นนายทหารอยู่ที่เมืองเอียนกวน และตัวท่านก็เป็นชายชาติทหารจงพิเคราะห์ดูให้ประจักษ์ใจเถิด ใช่ว่าเดือนตะวันนี้จะอยู่ท่าก็หาไม่ ครั้นจะนิ่งอยู่เล่าท่านก็จะแก่ชราลงทุกวันซึ่งท่านจะไปเป็นนายทหารนั้นจงเร่งคิดตั้งตัวให้ได้ ครั้นกำเหลงมาอยู่ที่เมืองเอียนกวนเห็นได้ทีแล้วจึงมาว่ากล่าวจะขอมาอยู่ทำราชการด้วยท่าน บัดนี้กำเหลงก็มาด้วยแต่เกรงอยู่ว่าท่านจะมีใจพยาบาทเมื่อครั้งท่านยกไปจะจับหองจอและกำเหลงช่วยแก้ไขเอาเกาทันยิงเล่งโฉถึงแก่ความตาย กำเหลงจึงพาหองจอหนีไปได้ ข้าพเจ้าจึงตอบว่าอันน้ำใจท่านไม่ได้พยาบาทและประการหนึ่งในท่ามกลางสงครามต่างคนต่างอาสานายทำศึกจะเอาชัยชนะ และเนื้อความนี้ข้าพเจ้าก็ได้รับคำกำเหลงมาแล้ว ท่านจงมีใจเอ็นดูข้าพเจ้าอย่าให้เสียวาจา ซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีก็บอกว่าการทั้งปวงซึ่งท่านได้รับคำกำเหลงมานั้นอย่าได้วิตกเลย แม้เราได้กำเหลงมาไว้ด้วยแล้วอันหองจอนั้นอุปมาเหมือนอยู่ในเงื้อมือเรา แล้วก็ให้ลิบบองออกไปหากำเหลงเข้ามา กำเหลงคำนับซุนกวนซุนกวนจึงว่าแก่กำเหลงว่า ซึ่งท่านสมัครมาอยู่กับเรานี้ก็สมความปรารถนาที่เราคิดไว้ การสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งได้ผิดพลั้งกันมาแต่ก่อนนั้นเราไม่ได้พยาบาทท่าน ท่านจงตั้งใจทำราชการโดยสุจริตเถิด เราจะเลี้ยงให้ถึงขนาด ท่านจงเร่งคิดอ่านกำจัดหองจอเสียให้ได้ กำเหลงจึงตอบว่า ครั้งนี้โจโฉก็ตั้งตัวเป็นใหญ่หลวง ฝ่ายเล่าเปียวนั้นก็เป็นคนโลเล เป็นคนมีความคิดน้อย บัดนี้ตัวก็แก่ชราแล้วท่านจงเร่งยกไปรบเอาเมืองเกงจิ๋วเสียให้ได้ก่อน แม้ละไว้ช้าเห็นโจโฉจะยกกองทัพมาตีเอาเกงจิ๋วได้การทั้งปวงซึ่งท่านคิดจะทำนั้นก็จะลำบากแก่ทหาร ถ้าท่านเห็นด้วยเมื่อยกไปตีเมืองเกงจิ๋ว จงตีเมืองกังแฮซึ่งเป็นต้นทางเสียก่อน ด้วยหองจอเจ้าเมืองกังแฮนั้นเป็นคนมีสติปัญญาน้อย ทั้งประกอบไปด้วยโลภนักทำร้ายแก่ไพร่บ้านพลเมืองให้ได้รับความเดือดร้อน ราษฎรทั้งปวงชังหองจออยู่แล้ว น้ำใจนั้นก็ประมาทไม่ได้ซ่องสุมทหารไม่ได้จัดแจงเรือรบเรือไล่และอาวุธไว้ป้องกันรักษาเมือง ถ้าเห็นด้วยข้าพเจ้าแลท่านจะยกไปครั้งนี้ก็จะได้เมืองกังแฮโดยง่าย แม้ได้เมืองกังแฮแล้วจึงยกไปตีเมืองเกงจิ๋วก็จะได้ทหารใหญ่น้อยเป็นอันมาก แล้วจึงค่อยยกไปตีเอาเมืองเสฉวนเมื่อได้เมืองเสฉวนแล้วท่านจะคิดการใหญ่หลวงยิ่งขึ้นไปกว่านี้ก็เห็นจะสมความปรารถนา ซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดี จึงบอกว่า อันความคิดของท่านซึ่งว่ากล่าวทั้งนี้อุปมาเหมือนเอาทองมารองรับหยก แล้วจัดแจงทหารได้10,000ให้จิวยี่เป็นนายทหารใหญ่บังคับทัพบกทัพเรือให้ลิบองกำเหลงตังสิทธิ์คุมทหารเป็นนาค คุมทหารเป็นกองหน้าซุนกวนนั้นเป็นทัพหลวงแล้วยกทัพเรือไปตีเมืองกังแฮให้กองทัพบกรีบยกตามไป ฝ่ายทหารกองตะเวนเห็นกองทัพยกมาดังนั้นก็เอาเนื้อความไปบอกแก่หองจอว่า บัดนี้ซุนกวนยกกองทัพบกแล้วเรือมาเป็นอันมาก หองจอได้ฟังดังนั้นก็จัดแจงทหารในเมืองกังแฮได้สิ้นเชิงแล้ว ให้โซหุยเป็นแม่ทัพบก ให้ตันจิ๋วกับตันเหลงเป็นกองหน้า ยกทัพเรือออกไปตั้งรับอยู่ปากน้ำเมืองกังแฮ ฝ่ายตันจิ๋วกับเต็งหลงเมื่อยกมาถึงปากน้ำนั้น ก็ให้เรือรบทั้งหมดทอดสมอเรียงลำกันไปเป็นหน้ากระดาน จึงเอาพวนใหญ่นั้นผูกโยงต่อๆกันทุกลำ หวังจะไม่ให้เรือหันเหไปมา แล้วให้เอาเกาทันเตรียมไว้ทุกคน ฝ่ายกองทัพเรือซุนกวนครั้นยกมาถึงปากน้ำเมืองกังแฮจึงให้พลแจวทั้งปวงรีบแจวจะหักเข้ามาในปากน้ำ ฝ่ายตันจิ๋วกับเต็งหลง เห็นดังนั้นก็ให้ทหารเอาเกาทันระดมยิงต้านทานไว้เป็นสามารถ เหล่าทหารซุนกวนเห็นจะเข้าไปไม่ได้ก็ถอยหนีทางประมาณ50เส้น แล้วก็ให้ทอดสมอตั้งมั่นอยู่ กำเหลงจึงปรึกษากับตังสิทธิ์ว่าตัวเราเป็นแม่กองทัพหน้าครั้นจะอยู่นิ่งนี้ก็ไม่ควรจำจะจัดเรือเร็วให้ได้ประมาณ100 ลำบรรจุคนลำละ50 คน20 คนนั้นสำหรับให้แจวเรืออันทหารอีก30 คนนั้นสำหรับถือเครื่องศาสตราวุธรบพุ่งฝ่าเข้าไปตัดพวนซึ่งผูกโยงเรือนั้นเสียให้ได้เห็นกองทัพเรือเมืองกังแฮก็จะแตก ตั้งสิทธิ์เห็นชอบด้วย จึงจัดแจงเรือเร็วและทหารได้ครบตามคำกำเหลงว่า แล้วก็ตีฝ่าเข้าไป ฝ่ายทหารตันจิ๋วกับเต็งหลงก็เข้ารบพุ่งตะลุมบอนกัน และเหล่าทหารกำเหลงตังสิทธิ์ก็รีบแจวเรือบุกบั่นเข้าไปเอาขวานโปเถาตัดสายสมอและพวนใหญ่ขาด เรือรบทั้งปวงก็ระส่ำระสายไปแต่กำเหลงนั้นอาจสามารถโจรขึ้นเรือเต็งหลงได้ ไล่ฆ่าฟันทหารกับตัวเต็งหลงจนถึงแก่ความตาย ฝ่ายตันจิ๋วเห็นดังนั้นก็กลัวโจรลงเรือน้อยรีบจะหนีขึ้นบก ขณะนั้นลิบองเห็นกำเหลงได้ทีก็ลงเรือเร็วช่วยทหารรีบแจวเข้าไปแล้วเอาเพลิงทิ้งขึ้นไปบนเรือรบเมืองกังแฮไม่เป็นอันมาก พอเหลือบเห็นตันจิ๋วลงเรือน้อยหนีไป ลิบองก็ให้ทหารทั้งปวงรีบแจวตามไปทันเกยทับเรือตันจิ๋วเข้า แล้วลิบองก็จับตัวตันจิ๋วได้เอากระบี่ตัดศีรษะเสีย ฝ่ายโซหุยรู้ดังนั้นก็คุมทหารรีบลงมาหวังจะจัดการเรือรบออกไปช่วย พอเห็นทหารซุนกวนรีบแจวเรือรบใหญ่น้อยเข้ามาปะทะ ก็ล่วงขึ้นมาบนบกก้าวสกัดไว้บ้าง และโซหุยกับทหารทั้งปวงเห็นจะต้านทานไม่ได้ ก็พากันถอยหนีไปพอพบพัวเจี้ยงขี่ม้าสกัดรบพุ่งกับโซหุยได้10 เพลง พัวเจี้ยงก็จับตัวโซหุยได้จึงมัดแล้วคุมลงไปส่งให้ซุนกวนณเรือรบ ซุนกวนก็สั่งให้เอาตัวโซหุยไปจำไว้ก่อน แม้เราจับตัวของจอได้จะให้ฆ่าพร้อมกันเสียทีเดียว และซุนกวนก็คุมทหารขึ้นจากเรือรบยกตีล่วงเข้าไป ขณะนั้นกำเหลงคิดในใจว่าครั้งนี้หอจองจะต้านไม่ได้แล้วเห็นจะหนีเข้าไปหาเล่าเปียวที่เมืองเกงจิ๋ว กำเหลงจึงคุมทหารไปซุ่มสกัดอยู่ฝ่ายประตูทิศตะวันออกทางซึ่งจะไปเมืองเกงจิ๋ว ฝ่ายหองจอครั้นแจ้งว่าเสียกองทัพบกทัพเรือทหารก็ล้มตายเป็นอันมาก ซึ่งจะอยู่ต้านทานกองทัพซุนกวนนั้นเห็นจะไม่ได้ จำจะละเมืองกังแฮเสียหนีไปเมืองเกงจิ๋วจึงจะรอดชีวิต ครั้นคิดแล้วจึงพาทหารซึ่งสนิทประมาณ30คน หนีออกมาจากเมืองทางประตูตะวันออกพอได้ยินเสียงทหารโห่ร้องสกัดทางอยู่แล้วก็เห็นกำเหลงขี่ม้าขวางหน้าไว้หองจอจึงว่า ตัวเราได้มีคุณเลี้ยงดูท่านมาโดยเป็นปกติเหตุใดจึงไม่ได้คิดแทนคุณเรากลับมาทรยศจะทำร้ายเราดังนี้ กำเหลงจึงตอบว่า เมื่อครั้งเราอยู่ด้วยท่านนั้นเราก็ทำความชอบต่อท่านเป็นอันมากท่านก็ไม่ได้ปูนบำเหน็จสิ่งใด แล้วซ้ำนินทาว่าเราเป็นโจรเที่ยวตีชิงกลางทะเลให้เราได้รับความอับอายแก่ทหารไพร่บ้านพลเมืองทั้งปวง เหตุใดท่านยังมีหน้ามาต่อว่า ว่ามีคุณต่อเรานั้นควรอยู่แล้วหรือ หองจอได้ฟังดังนั้นก็คิดว่ากำเหลงนี้พูดจาองอาจจะทำร้ายเราให้ได้ ครั้นจะอยู่สู้รบก็เหลือกำลัง จึงทิ้งทหารเสียขับม้ารีบหนีไปแต่ตัวผู้เดียว กำเหลงเห็นดังนั้นก็รีบขับม้าตามไปพอได้ยินเสียงโห่ร้องหนุนมาข้างหลังเป็นอันมาก ครั้นเหลียวมาก็เห็นเทียเภาคุมทหารตามมา กำเหลงเป็นคนโลภคิดแต่ในใจว่า แม้จะละไว้ช้าเทียเภากับทหารทั้งปวงก็จะตามมาจับหองจอได้ความชอบก็อยู่กับเขา จำเราจะรีบทำการเสียก่อน แล้วกำเหลงก็ขับม้ารีบตามขึ้นไปใกล้จะทัน จึงเอาเกาทันยิงไปถูกหองจอตกม้าตาย แล้วตัดศีรษะกลับมาให้ซุนกวนซุนกวนก็มีความยินดีจึงให้เอาศีรษะหองจอใส่ถังผนึกไว้แล้วบอกว่า ถ้าเรากลับไปถึงเมืองจะได้เอาศีรษะหองจอเส้นศพบิดาเราให้หายความแค้น จึงตั้งกำเหลงให้เป็นนายทหารแล้วปรึกษาแก่เตียวเจียวว่า เราจะคิดทำการต่อไปจำจะต้องแบ่งทหารให้อยู่รักษาเมืองกังแฮบ้างหรือประการใด เตียวเจียวจึงว่าอันเมืองกังแฮนี้เป็นทางเปลี่ยวกันดารนักจะแบ่งทหารให้อยู่รักษาเมืองนั้นไม่ได้ ประการหนึ่งซึ่งท่านจะยกไปตีเมืองเกงจิ๋วนั้นเห็นทหารจะได้รับความลำบากนักเพราะเหตุว่าเล่าเปียวรู้ตัวก็จะตระเตรียมป้องกันรักษาเมืองไว้ให้เป็นมั่นคง ขอให้ท่านยกกองทัพกลับไปเมืองกังตังก่อน บำรุงทหารไว้ให้มีกำลัง ฝ่ายเล่าเปียวรู้ว่าหองจอตายแล้วก็จะมีใจโกรธเห็นจะยกกองทัพมาตีเมืองกังตังหวังจะแก้แค้นซึ่งเสียหองจอนั้น เราจะยกออกไปตั้งรบพุ่งนอกเมืองแล้วคิดอ่านเป็นกลอุบายเห็นจะจับตัวเล่าเปียวได้ ซุนกวนเห็นชอบด้วยจึงเลิกกองทัพกลับมาถึงเมืองกังตัง แล้วสั่งทหารให้ฆ่าโซหุยเสีย ตัดเอาศีรษะ มากับศีรษะหองจอ จะแต่งการเส้นศพบิดาเรา กำเหลงแจ้งดังนั้นจึงเข้าไปคำนับแล้วอ้อนวอนซุนกวนว่า เมื่อข้าพเจ้าอยู่กับหองจอนั้นข้าพเจ้าเป็นคนเสียน้ำใจ โซหุยได้เข้าช่วยว่ากล่าวให้ข้าพเจ้าออกมาเป็นนายทหารอยู่ที่เมืองเอียนกวน ข้าพเจ้าจึงได้ทำราชการอยู่ด้วยท่าน ซึ่งท่านจะให้ข้าโซหุยเสียนั้นข้าพเจ้าจะขอชีวิตไว้ทำราชการอยู่ด้วยท่าน ซุนกวนจึงตอบว่า ซึ่งโซหุยมีคุณแก่ท่านเราจะยกโทษให้ แต่เกรงอยู่ว่าโซหุยจะไม่สมัครอยู่ด้วยเราจะคิดอ่านหนีไป กำเหลงจึงว่าท่านไม่ฆ่าชีวิตเสียนั้นหาคุณที่สุดไม่ได้โซหุยก็จะมีความยินดีตั้งใจทำราชการอยู่ด้วยท่านโดยสุจริต แม้โซหุยคิดเอาใจออกห่างหนีท่านไปอยู่แห่งใดตำบลใด ข้าพเจ้าจะขอเอาศีรษะข้าพเจ้านี้ประกันให้ท่านแทน ซุนกวนจึงยกโทษโซหุยแล้วเอาศีรษะหองจอกับธูปเทียนไปจุดเส้นศพซุนเกียนผู้เป็นบิดาแล้วให้แต่งโต๊ะเลี้ยงขุนนางและทหารทั้งปวง ขณะเมื่อทหารทั้งปวงเสพสุราอยู่นั้นเล่งทองคิดแค้นกำเหลงซึ่งฆ่าบิดาเสีย ร้องไห้แล้วจับกระบี่วิ่งเข้าไปในที่ประชุมทหารทั้งปวง หวังคิดจะทำร้ายกำเหลงกำเหลงเสพสุราอยู่เหลือบเห็นเล่งทองเงื้อกระบี่เข้ามาจะฟันก็ตกใจ ยกเก้าอี้ขึ้นรับไว้ ซุนกวนเห็นดังนั้นจึงว่าแก่เล่งทองว่า ซึ่งท่านจะคิดแค้นพยาบาทกำเหลงนั้นหาควรไม่ เมื่อกำเหลงฆ่าบิดาท่านเสียนั้นเพราะกำเหลงเป็นทหาร กินข้าวแดงของหองจอ จำจะอาสาให้ถึงขนาด บัดนี้กำเหลงก็ได้มาอยู่ด้วยเราแล้วท่านจงเห็นแก่เราอย่าคิดพยาบาทกำเหลงสืบไปเลย เล่งทองได้ฟังซุนกวนว่าดังนั้นคุกเข่าลงคำนับแล้วก็ร้องไห้ พิษดูกำเหลงคิดแค้นไม่ได้ขาด แต่หากเกรงอาญาซุนกวนจึงไม่ได้ว่าประการใด ซุนกวนเห็นเล่งทองยังมีใจพยาบาทกำเหลงอยู่ จึงคิดเพทุบายให้กำเหลงคุมทหาร 5,000 เรือรบ100 ลำไปตั้งเป็นกองตะเวนอยู่ปากน้ำเมืองกังแห่ แล้วตั้งให้เล่งทองเป็นนายทหารผู้ใหญ่ หวังจะให้คลายความพยาบาทกำเหลง แล้วซุนกวนก็ให้จัดแจงเรือรบและซ่องสุมทหารให้พร้อม จึงให้จิวยี่คุมทหารยกกองทัพเรือไปตั้งรักษาอยู่ปากน้ำเมืองเองฮอ ขณะเมื่อจิวยี่มาตั้งอยู่นั้นก็ฝึกสอนทหารอยู่ไม่ได้ขาดหวังจะให้ชำนาญและซุนกวนนั้นก็คุมทหารไปตั้งอยู่ตำบลซีสองนอกเมืองกังตัง หวังจะได้ต้านทานข้าศึก